ความผิดหวัง แม่งเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางจริงด้วยวะ มันมักจะเป็นเรื่องง่ายของคนอื่นเสมอ เมื่อเราถูกตีตาว่ายึดติด กับมูลค่าของสิ่งของ มากกว่าคุณค่าของความทรงจำ ที่ได้เคยร่วมทางกันมา คิดถึงมึงว่ะ ไอ้กระทิง อารมณ์แม่งเหมือนคนอกหักเลยว่ะ ล่องลอย ฟุ้งซ่าน โทษตัวเอง หูหนวก ตาบอด น้ำท่วมปาก ตึงตัวเองให้อยู่กับซากของความผิดหวัง จนหลงคิดว่าตัวเองต้องสู้อยู่ลำพัง บนถนนหมายเลข 2566 สายนี้ ผมหลงทางอยู่กับความผิดหวัง จนลืมความสำคัญของจุดเริ่มต้น พยายามหาทางหลุดพ้นซึ่งความรู้สึกที่สูญเปล่า ให้มันยังคงเป็นแค่เรื่องราวของฝันร้าย ที่สักวันหนึ่ง มันคงจะกลายเป็นฝันดี ก็งี้แหละนะชีวิต ไม่มีดราม่า จะมีบทเรียนได้ไงวะ แต่อย่างที่บอก ถึงจะเศร้า แต่เราก็เข้าใจได้ เพราะความหมายของการสร้างความทรงจำ สิ่งที่สวยงามที่สุด อาจไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ หน้าตาอาหาร และตึกรามบ้านช่อง และการได้กลับมาสู่จุดเริ่มต้น เพื่อค้นหาเหตุผลของการออกเดินทาง ไปกับท่านอาจารย์แดง รถซื้อแกง ที่พร้อมวิ่งแซงทุกปัญหาและอุปสรรค บนถนนหมายเลข 2566 สายนี้ คุณเคยมีฮีโร่ในดวงใจไหม หรือบางครั้ง อาจอยากเป็นฮีโร่ให้ใครสักคน ในฐานะพ่อที่ดีของลูก พี่ที่ดีของน้องชาย หรือลุงที่ดีของหลานรัก ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเดินทางหรอก แต่แค่รู้สึกว่า ทุกๆครั้งที่ได้ขับจานแดง ออกรถแล่นไปบนท้องถนน กับรสนิยมที่ไร้กาลเวลา มักนำพาเรื่องราวของฮีโร่ในดวงใจ ที่ในครั้งหนึ่ง เราต่างเคยแปลงร่าง หรือต่างเล่นมุกฟันหลอเพราะไม่ยอมแปลงบน และเราเชื่อว่าทุกคน คงเคยได้ยินประโยคที่ว่า บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว แปลงร่างเป็นมดเขียว V3 <laughs> และเชื่อไหม ว่าจนจวบปัจจุบันนี้ เพลง Kamen Rider หรือเพลงประกอบหนังฮีโร่อย่างมดเอ็กซ์ยังคงก้องกังวานอยู่ในหูเราแทบทุกครั้ง เมื่อได้ขี่รถผาดโผนโจรทะยานไปกับอาจารย์แดง รถซื้อแกงเก่าๆ ที่เก่ามาตั้งแต่รุ่นพ่อ และยังคงอ้อล้ออยู่กับกาลเวลา นำพามาสู่การเดินทางบทใหม่ กับการตอบคำถามที่เกิดขึ้นภายในใจ ว่าเหตุใด เราถึงหลงไหลในการเดินทาง และการเดินทางในครั้งนี้ เราก็มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน เพิ่มเติมด้วยความพิเรนจากระยะทาง เพื่อสร้างสรรค์ชั่วโมงของการเดินทางให้ยาวนานขึ้น เพิ่มจุดแวะพักที่ไม่ได้ปักหลักชัดเจน ว่าต้องเป็นที่ใด ให้สังขารของรถนำทางไป และใช้ความศรัทธาที่เป็นดังหัวใจของความเพียรพยายาม เพื่อตามหาความหมายของกูลิขิตชีวิตตัวเอง ผมตั้งชื่อทริปเล่นๆ ชื่อทริปว่าไข่ติดถัง หลังติดกีตาร์ เพื่อสร้างความเฮฮาให้กับตัวเอง ระหว่างที่ต้องออกเดินทางเพียงคนเดียว อารมณ์เหมือนประมาณว่า ถ้าต้องเจอเรื่องอะไรแย่ๆ ก็แค่เตือนตัวเองว่าทริปไข่ติดถังหลังติดกีตาร์จะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้เราเอง และทำตัวให้ครื้นเครง ไม่ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคใดๆ ดั่งหัวใจที่พร้อมบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว และแปลงร่างเป็นมดเขียว V3 <laughs> เว่นเวออยู่นาน จนลืมว่าน่าน คือจุดมุ่งหมายสำคัญในการเดินทางครั้งนี้ แต่การจะพาลูกพี่อย่างอาจารย์แดง ไปเยือนถึงถิ่นน่าน มันก็อาจเกินสังขารของทั้งคนและรถ ที่จะไปถึงจุดหมายที่กำหนดภายในวันเดียว และไอ้ที่ว่าบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวก็คงจะเป็นกระดูกสันหลัง กับท่าทางที่บิดเบี้ยว เพื่อยืดเส้นยืดสาย ให้ได้ผ่อนคลายจากความปวดหลัง กับสัมภาระที่ลุงลัง ดั่งคนบ้าหอบฟาง ที่ยังคงเดินทางเพื่อสิ่งที่ตัวเองรัก และยังคงมักในสิ่งที่ตัวเองชอบ เพื่อเตือนตนให้รอบคอบทุกการกระทำและจดจำไว้เป็นบทเรียน ให้ยังคงไม่ละทิ้งความเพียรพยายาม แม้เส้นทางจะอีกยาวไกล แต่ก็ยังต้องสู้ต่อไป อาจารย์แดง หลังจากขี่รถยาวนานมากว่า 8 ชั่วโมง ก็ถึงเวลาที่ต้องโค้งคำนับยอมรับให้กับอาการปวดหลัง ความผุพังของสังขารในวัย 30 ที่คอยกระซิบบอกกับเราว่า พักเถอะภูเขา เพราะการเดินทางของเรายังคงอีกยาวไกล ประจวบเหมาะกับการได้พี่ไกด์บนท้องถนน น้ำใจจากผู้คนเมืองสองแคว ที่อาสานำทางเราไปสู่จุดมุ่งหมาย ที่จะกลายเป็นที่พักผ่อนในค่ำคืนนี้ ซึ่งจุดแวะพักที่แรกสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ก็พาเรามาบรรจบที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ที่กำลังจัดงานวัดสุดคลาสสิก และอาจเป็นความโชคดี ที่ละแวกนั้นมีจุดรับจอดรถ เราเลยลองถามพี่เขาดู ว่าถ้ากางเต็นท์ณจุดนี้ จะมีปัญหาอะไรไหม พี่เขาก็ตอบมาด้วยความจริงใจ ว่าถ้ารับผิดชอบทรัพย์สินตัวเองได้ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวล และยิ่งได้รู้ว่าพี่เขาเองก็กางเต็นท์นอนอยู่ข้างๆ มันก็ช่วยสร้างความสบายใจ แต่ใช่ว่าจะไม่มีคำเตือน พี่แกก็เตือนอยู่ตลอด ว่าช่วงนี้มีงานวัด บางทีคนอาจจะพลุกพล่านไปบ้าง ก็อยากให้เราระวังไว้ด้วย เป็นเล่นไป ได้ฟีลเหมือนกันนะเนี่ย ได้นอนริมแม่น้ำ ขนาบข้างด้วยสะพานเก่าใหม่ สีสันของแสงไฟที่สะท้อนกับน้ำ สร้างความงดงามตามกาลเวลาที่ความมืดมิด อาจเป็นจุดเริ่มต้นของแสงสว่างที่งดงาม ไงล่ะ ปรัชญามาเต็ม ความสนุกของการเดินทาง คือบางทีก็แค่ได้สร้างคำคมๆ เพื่อให้ไม่จมอยู่กับความเหงา และหาวิธีเบาสมอง เพื่อที่จะได้ลองใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ๆ ที่ความเข้าใจ อาจไม่ใช่การตัดสินเพียงแค่ตามอง และการลองผิดลองถูก เพื่อปลูกฝังประสบการณ์ ผ่านความผิดพลาดของชีวิต บทเรียนของชีวิต และการเรียนรู้ที่ได้จากการใช้ชีวิต เพื่อแปรเปลี่ยนความคิด ให้เป็นการลงมือทำ เพื่อตอกย้ำเหตุผล และเตือนตนว่าทำไม เราจึงหลงรักการเดินทาง ปะ เที่ยวงานวัดกัน เมื่อเรานึกถึงงานวัด เรานึกถึงอะไร หนังกลางแปลง รถบัมป์ บ้านผีสิง การระบายสีปูนปั้น และปืนจุกน้ำปลา กับอีกหลากหลายความบันเทิง ที่พร้อมให้พวกคุณเข้าไปเซิ้งได้ตลอดเวลา บ้างมาหาของกิน หรือบางศิลปิน ก็ออกมาร้องรำทำเพลง หรือวงการนักเลงเก่าที่ยังคลุกเคล้าอยู่กับวงการปืนจุกน้ำปลา ความเฮฮาที่ได้จากบางอย่าง ที่เราอาจมองข้ามไปทำให้ย้อนรำลึกถึงความหลังในวัยเด็ก กับวีรกรรมสุดแสบที่เคยแอบหนีพ่อแม่มาเที่ยวงานวัด เพื่อที่จะได้ไม่ผิดนัดกับเหล่าแก๊งเตอร์ เพื่อนเกอเพื่อนกันในวันแห่งวัยเยาว์ ภาพของความโศกเศร้าและความรื่นเริง ที่ได้ร่วมบันเทิงไปกับหนังกลางแปลง ทั้งแสงสีเสียง รวมไปจนถึงสำเนียงของผู้พากย์เหมือนเราถูกกระชากเอาความสุขเมื่อวันวาน มาสานต่อเป็นความทรงจำนำทางมาสู่อีกหนึ่งวีรกรรมสุดแสบ ที่เคยแอบมาแอ๊วหญิง หรือสาวๆที่เป็นติ่งดีเจรถบัมป์หากเปรียบกับการรำวงของคนรุ่นก่อน หน้าบูธดีเจรถบัมป์เนี่ยแหละ จะเป็นจุดที่วัยรุ่นหนุ่มสาว ยอมต่อแถวคิวยาวๆ เพื่อรอเล่นรถบัมป์และต่างฆ่าเวลาด้วยการร่ายรำไปตามจังหวะเพลงขำๆ อย่างเพลงกล้วยตานี ซึ่งเราก็แอบเชื่อว่าวัยรุ่นที่เกิดและเติบโตมากับเพลงกล้วยตานีณวันนี้ ไม่เด็กแล้วนะ <laughs> และยิ่งถ้าเปรียบกับความเป็นจริงที่ได้เห็นณปัจจุบัน เหมือนได้อยู่ในภาพฝันที่เห็นตัวเองตอนเป็นเด็ก ความสุขเล็กๆที่โคตรยิ่งใหญ่ เมื่อคุณได้นั่งอยู่หลังพวงมาลัยนั้น และที่สำคัญ แม่งโคตรมันเลย <laughs> และอีกหนึ่งตำนาน ที่ยังคงเคียงคู่กับงานวัดไทยสำหรับผู้ที่หลงใหลในสิ่งลี้ลับก็ขอเชิญท่านพบกับบ้านผีสิง ส่วนเราคงขอชิ่งไปก่อนพอดีไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้ <laughs> และอีกหนึ่งไฮไลท์ในงานวัด ก็น่าจะเป็นศูนย์ฝึกหัดนักบินตัวน้อยที่พร้อมล่องลอยสู่ความฝัน ใครจะไปรู้ล่ะว่านักบินหรือแอร์โฮสเตสและอาชีพอื่นๆอีกมากมาย อาจมีจุดเริ่มต้นหรือแรงบันดาลใจ ที่เกิดจากความหลงใหล ของความสุขในวัยเยาว์ และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ กับความฝันของชายวัยกลางคน ที่ยังคงอยากกระโดดโลดโผนไปบนบ้านบอล ทะเยอทะยานเป็นจานล่อน ลงบนพื้นนั้นเด้งดึง ประหนึ่งกับอยู่ในโลกของเยลลี่ ความอิสระเสรี ที่ชายอายุ30ต้นๆคนนี้ คงได้แต่ยืนเฝ้ามองด้วยความอิจฉา เพราะด้วยอายุที่แก่เกินกว่าจะเข้าไปผาดโผนโจรทะยาน ในโลกแห่งจินตนาการของเด็กๆจึงได้แต่ยืนดูด้วยความขำขัน ให้กับโลกที่ไร้เดียงสา แต่นำพามาซึ่งความสุขเล็กๆที่ไร้ซึ่งขอบเขตแห่งจินตนาการ ที่จะได้รับจากบ้านบอล การได้นั่งมองดูความสุขของตัวเองในวัยเด็ก แม้จะเป็นรายละเอียดเล็กๆแต่บางความทรงจำ ก็ยังสามารถนำความสุขของวันวาน มาสานต่อเป็นกำลังใจ และถ้าหากมีงานวัดที่ใด ที่มีบ้านบอลที่เปิดให้ผู้ใหญ่ได้เข้าไปร่วมสนุกกับเด็กๆมันก็อาจจะสร้างความสุขเล็กๆที่ผู้ใหญ่และเด็กจะสามารถแบ่งปันพื้นที่ของความสุขร่วมกัน แค่คิดก็มันละ <laughs> เดินวนไปเวียนมา เพลิดเพลินอยู่กับความหรรษา เหมือนได้ย้อนเวลากลับไป เพื่อเข้าใจความสุขของตัวเองในวัยเด็ก ความทรงจำต่างๆที่ถูกสร้างมาด้วยการกระทำความกลัวความกล้า และความบ้าบิ่นของเด็กน้อยผู้เดียงสาที่นำพาพ่อแม่หรือพี่น้อง มาทดลองความเสียวไส้และอาจช่วยผ่อนคลายความอึดอัดภายในใจผ่านการกรี๊ดให้สุดเสียงด้วยสำเนียงของตัวเอง และครื้นเครงไปกับเครื่องเล่นปลาหมึกผู้หลงแสงสี กับดีกรีความเสียว ที่อาจจะทำให้คุณต้องกรี๊ดสุดเสียง ด้วยแรงเหวี่ยง 8.8 ลิตร ถ้าใครอยากเหวอ ก็มาลองดูได้ หรืออยากผ่อนคลายด้วยการนัดเพื่อนสาวมากรี๊ดให้สนั่น หรือว่าวันครอบครัว ก็อย่ามัวแต่อยู่บ้าน ลองพาลูกๆหลานๆมาเที่ยวงานวัดหรือนัดกันเป็นวันรวมญาติก็อาจมีความทรงจำร่วมกันและได้สานความผูกพันเพื่อสื่อสารกัน ผ่านงานประเพณี เราเชื่อว่าหลากหลายลักษณะนิสัยของความเป็นตัวเองในปัจจุบันมักมีรากฐานมาจากวัยเด็ก ความทรงจำ ความกลัว ความกล้า และความไร้เดียงสา มันนำมาซึ่งการเติบโตที่แตกต่าง แต่สิ่งที่เรากำลังครุ่นคิดอยู่ในความเป็นปัจจุบัน ว่าการกระทำของเรานั้น ได้แบ่งปันสิ่งใดๆ ให้กับคนรุ่นหลังของเรา และจุดไฮไลท์ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ก็คือพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติหรือพระอัฏฐารส ที่สะกดสายตาผู้มาพบเห็น กับความโดดเด่นที่ทำให้เห็นความสง่างาม และมีพระปรางประธานวัดเป็นเบื้องหลัง ซึ่งเดิมประดิษฐานอยู่ในวิหารใหญ่ แต่วิหารได้พังไปจนหมด เหลือเพียงเสาที่ก่อด้วยศิลาแลงขนาดใหญ่ประมาณ 3-4 ต้น ซึ่งน่าจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 10 เมตร เป็นที่สังเกตเห็นได้แต่ไกล กับความยิ่งใหญ่ตระการตา นำพามาสู่ผลงานของพุทธศิลป์ที่ประณีตและสวยงาม ตามความเพียรพยายามของผู้สร้างสรรค์ เราก็ขอเชิญชวนให้ลองมาเที่ยวกันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ที่เคียงคู่อยู่เคียงข้าง เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ให้กับชาวพิษณุโลก และทุกๆนักเดินทางที่แวะเวียนเข้ามา ผมกลับมาที่จุดกางเต็นท์พร้อมกับมื้อเย็นที่ได้จากการเดินเล่นในงานวัด เพื่อปัดเป่าเอาความหิวโหย และความอิดโรยจากอาการเหนื่อยล้าที่ได้จากการเดินทาง ก็เริ่มเบาบางลงจากเมนูอาหารง่ายๆ ความผ่อนคลายที่ได้ดูวิวทิวทัศน์จากริมแม่น้ำน่าน สานต่อเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางบทใหม่ ที่ไม่ว่าหนทางจะคดเคี้ยวแค่ไหน เราก็ยังคงโลดแล่นต่อไป กับรถคู่ใจอย่างอาจารย์แดง ที่ยังคงร้อนแรง เหนือกาลเวลา ไปเว้ย พักผ่อน เพราะหนทางยังอีกยาวไกล สู้ต่อไป ไอ้หนุ่มไข่ติดถัง หลังติดกีตาร์
Kamen Rider, Kamen Rider, Rider, Rider. Kamen Rider, Kamen Rider, Rider, Rider.